ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot วันนี้ทำ random ในหัวข้อ เขาเจ็บปวดที่ต้องห่าง แม้ยังรัก ในวันพฤหัสนะคะ เราก็ทำ random กันนะคะ ซึ่งในหัวข้อวันนี้สุ่มหัวข้อมาเขาบอกว่าคนคนนั้นเขาเจ็บปวดที่ต้องห่างกันแม้เขายังรู้สึกรักอยู่นะคะ แล้วเรามาดูเรื่องราวเนื้อหากันนะ ความจริงแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่มีความ เป็นผู้ใหญ่นะ แล้วก็เป็นคนที่ ตัดสินใจอะไรนะคะ ด้วยความรักนำทางเหมือนกัน แต่ว่าเขาอาจจะเจอกับปัญหามากมายในชีวิตนะคะ และมันมีหลายอย่างที่มันยังไม่ลงตัวทั้งเรื่องของสังคม ครอบครัวเพื่อนฝูงหรือว่า สถานะทางสังคมของเขานะคะ รวมทั้งบางครั้งมันเหมือนกับ มีสิ่งที่เขาจะต้องไปทำก่อนในช่วงเวลานี้ บางคนนะคะอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว บางคนอาจจะเหมือนเจอกันนะคะ มีความสัมพันธ์ มีความรัก มีความรู้สึกดีต่อกัน เป็นคนคุยกันอยู่ก็ได้ หรือบางคนอาจจะแค่เจอกันนะคะ แล้วมันมีความรู้สึกสปาร์ค มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ใช่เลยอะค่ะ สำหรับคนนี้ที่ตามหา คนนี้ที่รอคอย ไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ แน่นอนว่าเขากับคุณต่างคนต่างรู้สึกถึงความรักด้วยกันทั้งคู่ และมันมีการคุย มีการเจอ มีการพูดสื่อสาร หรือว่าอะไรบางอย่างกันแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ลงตัวนะคะ ด้วยเรื่องบางอย่างที่อาจจะต้องให้อิสระแก่กันและกัน มันยังไม่รู้ว่าอนาคตนะคะจะเป็นยังไง และมันมีสิ่งที่เหมือนกับ เป็นปัญหาให้ต้องนิ่งกันไปก่อน เพราะว่าการเงินนะคะ แล้วก็โอกาสในชีวิตที่มันยังไม่สักเซสมากพอ บางทีนะคะ เหมือนเขามาจีบๆอยู่ดีๆ อ้าวหาย นิ่งแล้วหายไปไหนนะคะ จู่ๆก็ตัดกันไป จู่ๆก็หมางเมินกันไป จริงๆแล้วนะคะ เขาเองก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกอะไรนะ แต่การที่เขานิ่งไปเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าเขามีหลายอย่างที่ต้องไปเคลียร์ ปัญหาการเงินเป็นเรื่องหลักเลยนะคะ หน้าไพ่ค่อนข้างจะซีเรียสเกี่ยวกับการเงินแล้วก็ชีวิต คือเขาจากไปนะคะ ทั้งที่ ยังมีความค้างคาใจ แล้วก็ยังรู้สึกว่าอยากจะกลับมาในสักวันหนึ่งที่เขาพร้อมและเติบโตกว่านี้ ตัวเขานะคะมีอะไรที่เขาจะต้องไปรับผิดชอบดูแลอยู่ เขาอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ ดูแลครอบครัวของเขา มีคุณแม่น้องหรือว่าอาจจะเป็นลูกนะคะสำหรับบางคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ แล้วก็ยังมี สัญญานะคะ หรือว่า มันเป็นลักษณะของการทำสัญญาบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาต้องกลับไปแก้ไข และมันทำให้เขาเจ็บปวด และรู้สึกโหยหาคิดถึงทุกๆวันนะคะ บางคืนอาจจะเหมือนเครียดนะคะ คิดมากทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องคุณ จนนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว มันมีหลายอย่างที่เขายังติดพันกับปัญหาเหล่านั้นอยู่ และก็ยังไม่ได้รับการเยียวยารักษา การแก้ไขให้จบสิ้นอย่างแท้จริงนะคะ เพราะงั้นการจากไปนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับ ดีวายจัดสรรนะคะ เป็นสิ่งที่นางฟ้าคอยให้พรระหว่างคุณและเขาอยู่ เพียงแต่ การแยกห่างกันในช่วงนี้อะค่ะ มันจะดีกว่า เพราะว่าหลายๆอย่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ย มันยัง ไม่พร้อมทั้งคู่นะคะ เหมือน ดีวาย เขาจัดสรรให้กับคุณและเขานะคะ ได้ออกไปในเส้นทางของตัวเองก่อน มันจะเป็นเรื่องของการไล่ล่าตามความฝันนะคะ ความสำเร็จในชีวิต ความหวังความปรารถนาและสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำในช่วงเวลานี้ ซึ่งมันไม่ใช่การทำงานร่วมกัน แต่เป็นการจัดสรรงานส่วนตัวภารกิจเดี่ยว หรือว่าเส้นทางในชีวิต ให้มันประสบความสำเร็จในแบบที่เราต้องการนะคะ มันจะมีเรื่องที่เหมือนกับต้องถอยหลังออกมาจากความสัมพันธ์ก่อน ที่จะ กลับเข้ามาหากันอีกครั้ง ซึ่งถ้าหากเรายังมีจุดบอดนะคะของชีวิตและความกลัว ความลังเลใจ ความไม่เป็นอิสระ ความไม่มั่นคงในชีวิต อาจจะรวมถึง การงาน การเงิน แล้วก็พื้นฐานความมั่นคงของครอบครัวตัวเราเอง สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลให้ความรักเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่เหนื่อยในระยะยาวนะคะ เพราะงั้นมันก็เลยเหมือนการ separate หรือการห่างกันไป มันทำให้หลายๆอย่างของเราได้เติบโตจากภายในสู่ภายนอก ก็คือการเรียนรู้นะคะ จิตวิญญาณภายใน การเชื่อสัญชาตญาณภายในของตัวเราเอง การกลับมาเพื่อเอาชนะใจตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์เพื่อสานต่อ บางคนนะคะอาจจะมีความกลัว ความคิดมากเรื่องของความสัมพันธ์ ที่แบบเหมือน เราจะคู่ควรไหมนะ เราจะเท่ากันไหมนะ เราจะ อยู่ในสังคมที่ ยอมรับ กันและกันได้ไหมนะ ไอ้ความคิดมากตรงนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ DY นะคะ เขาจัดสรรให้คุณกลับไปพัฒนาตัวเองในส่วนที่คุณคิดอยู่ ให้มัน success ก่อน จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะคะ นั่งปวดหัวว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องหาเงิน หรือฉันจะต้องมีแฟน หรือฉันจะต้องทำยังไงกับครอบครัวดี สิ่งนี้ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ คุณยังรู้สึกว่าคุณ ยังมีจุดบกพร่อง ที่ใจคุณเองยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีปัญหา หรือคุณยังไม่พร้อมยังไม่มั่นใจในตัวเองมากพอ มันก็เป็นจุดที่เหมือนเขาดึงให้เราถอยหลังออกมาจากกัน เพื่อไปเรียนรู้นะคะ การเติบโตในเส้นทางของตัวเอง การหล่อเลี้ยงตัวของคุณเองนะคะ ให้ก้าวหน้า และก็อาจจะหมายถึงการแบ่งปัน การสนับสนุน คนรอบข้างนะคะ การ support ดูแล คนรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนในสายงานของคุณ ครอบครัวของคุณ หรือว่ากลุ่มคนที่คุณจะต้องดูแลในอนาคตก็ได้ แต่สิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนกับ passion ลึกๆที่ คุณมีอยู่ภายในใจ และมันก็เป็นเหมือน อะไรที่เหมือนมันถูกทางอะคือนางฟ้าเขาจะจัดสรรให้คุณไปเห็นภาพใหญ่ของชีวิต ว่าชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยคุณควรจะเดินในทางสายไหน ควรจะไปในรูปแบบไหน การมีความรักในช่วงเวลาหนึ่งจึงเป็นเหมือน กำลังใจนะคะ ที่ทำให้คุณมีแรงผลักดันที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีพอ และรู้สึกคู่ควร รวมทั้งเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่ดีที่สุดเท่าที่คุณรู้สึกว่า คุณต้องการจะเป็น บางครั้งเราไม่กล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดที่เราเคยขีดเส้นตัวเองไว้นะคะ ช่วงเวลาเนี้ยเขาต้องการให้คุณและคู่ของคุณนั้นก้าวออกจาก comfort zone นะคะ ไปสู่การสนับสนุนช่วยเหลือผู้อื่น รวมทั้งการไล่ล่านะคะทำตามความฝัน ที่ตัวเองมีอยู่ และปล่อยให้ใจของคุณนั้นเป็นอิสระจากความกังวลใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะมันไม่ใช่ว่าไม่รักกัน แต่การจากไปนั้นมันเป็นการจากไปเพื่อเติบโต เขาเองนะคะมีความรู้สึกคิดมากกังวลใจ ทั้งเรื่องของฐานะการเงิน สนธิสัญญานะคะ อะไรบางอย่างที่เขาทำร่วมกับเพื่อน หรือการงานที่เขาเริ่มต้นอยู่ มันมีหลายอย่างที่เขาต้องไปเคลียร์ให้จบก่อน ดังนั้นการอยู่กับคุณนั้นมันเป็นเหมือนโอเอซิสและพลังงานที่ดีนะคะ แต่ถ้าหากเขายังมีจุดติดที่ยังเคลียร์ไม่จบ แน่นอนว่าปัญหาชีวิตมันค่อนข้างจะเยอะค่ะ ดังนั้นถึงแม้มันจะเจ็บปวดแค่ไหน แต่เขาก็ต้องจากคุณไป เพื่อให้สิ่งที่เขาจะต้องทำมันได้เกิดผล และเคลียร์นะคะปัญหาของเขาให้เรียบร้อย เอาชนะใจของตัวเขาเองที่ยังกังวลและสับสนให้ได้ก่อน ก่อนที่จะกลับมาเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกดี ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้อยากเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือว่ามองถึงความรักความสัมพันธ์นี้ในอนาคตแบบระยะยาว แต่กว่าที่จะมาคอมมิตเมนต์ได้นะคะ มันมีหลายอย่างที่เขาเองต้องไปเติบโตและ จำเป็นนะคะทั้งเรื่องของการเงินและการดูแลชีวิตคู่ในอนาคต ส่วนใครที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ การจากของเขาก็เป็นการจากเพื่อเติบโตเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดหรือไม่เสียใจนะคะ บางคนอาจจะมีคนอื่น หรือว่าจากไปในรูปแบบที่เป็นปัญหาความรักซ้อน แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเหมือนมีปัญหาลึกๆมากกว่านั้น ที่เรื้อรังมานานแล้วนะคะ แล้วเขาเองก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่จุดที่เขาจะ fulfill ตัวเองได้จากการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ มันมีสิ่งที่เขามุ่งมั่นและหวัง ไกลกว่านั้น และอย่างน้อยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขารู้สึกว่า มันควรจะดีกว่านี้เพื่อที่จะดูแลคุณและครอบครัวได้มากกว่านี้ ดังนั้นไม่ว่าเขาจะจบจากคุณด้วยเหตุผลไหนที่เขาหยิบยื่นมาให้นะคะ ส่วนหนึ่งในใจของเขายังคงมีคุณอยู่เสมอ และมันมีความเสียใจ ความเจ็บปวด ความคิดถึง แล้วก็ทรมานใจอยู่ข้างในนะคะ เขาอยากจะรีบประสบความสำเร็จและกลับมา เหมือนราชาเหรียญนะคะ ที่อยู่ข้างๆ6ถ้วย ที่รอการหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้แก่กัน แต่ตอนนี้เขามีแค่เหรียญเดียวค่ะ เขามีแค่เหรียญเดียวแล้วเขาเป็นแค่อัศวิน ซึ่งมันยังไม่เพียงพอสำหรับ ความคิดของเขานะคะ เขาจึงต้องเลือกตัดใจเพื่อไปเติบโตในเส้นทางของชีวิต และเขาหวังมากเลยว่ามันจะรีบเคลียร์ได้เร็วๆ เมื่อไหร่ที่เขาเติบโตได้มากพอ เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ เพราะว่าคุณยังคงเป็นคนที่อยู่ในใจของเขา และทุกครั้งที่เขาคิดถึงช่วงเวลาที่ต้องจากกับคุณมา มันมีแต่ความเสียใจ ความเจ็บปวด ความโหยหา แล้วก็ คิดไม่ตกนะคะ บางครั้งเขาอาจจะใช้เหตุผลแย่ๆในการออกมาจากคุณนะ เวลานี้นะคะที่เขาเริ่มจะเติบโตแล้ว เขาเริ่มคิดถึง แล้วเขาไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนในการกลับมา แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ แม้เขาจะห่างคุณไป มันก็ยังคงตอกย้ำความเจ็บปวดในสิ่งที่เขาเคยทำ หรือสิ่งที่เขานิ่งหายไปโดยที่ไม่ได้อธิบายอะไรเลย บางครั้งมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องราวที่ยังฝังใจเขาอยู่ แล้วเขาไม่รู้ว่า มันจะคลี่คลายความรู้สึกเจ็บปวดตรงนี้ได้ด้วยวิธีไหน นอกจากการกลับมาหาคุณ เพราะงั้นเราว่านะ เขาเจ็บและเครียดและกังวลใจนะคะ เหมือนเขาแบกคุณไปด้วย แล้วก็แบกความต้องการในการประสบความสำเร็จไปพร้อมกัน แล้วก็ยังคิดอีกนะคะว่าจะหาวิธีการยังไงนะ ที่จะกลับมาง้อคุณในวันที่เขามีทุกสิ่งมากพอที่จะ support ดูแลคุณได้ แล้วก็นางฟ้าก็เตือนมานะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวตรงนี้เนี่ย มันเป็นการจากเพื่อเติบโต ดังนั้น ฝันที่คุณมีร่วมกันกับเขานะคะ บางครั้งมันไม่ใช่ความฝันที่แบบ จะสร้างร่วมกันได้ในครั้งเดียว บางครั้งมันต้องผ่านการเรียนรู้ชีวิตแบบส่วนบุคคลจริงๆที่ไม่มีคุณอยู่ เพื่อให้เขาได้เข้าใจชีวิตในแบบของเขา เพื่อให้เขาได้เยียวยาปัญหาต่างๆที่เขามีนะคะ รวมทั้งการปรับความรู้สึกของตัวเขาเอง ที่มันอาจจะเป็นเรื่องของความขาดแคลนด้านการเงิน ความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่มั่งคั่งในชีวิตนะคะ แล้วมันจะทำให้เขาเห็นภาพรวมในชีวิตชัดขึ้น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลสนับสนุนความรักนี้อยู่เสมอ ไม่ต้องกังวลใจนะคะว่าการจากลาของเขานั้น มันจะเป็นการจากแบบไร้เยื่อใย เพราะจากหน้าไพ่นะคะ มันไม่เคยมีวันไหนเลยที่เขาจะไม่เครียด ไม่คิดหาหนทางนะคะ ที่จะกลับมาหาคุณ และทุกครั้งมันตอกย้ำความเจ็บปวดที่สูญเสียคุณไปนะคะ มันมีแต่ความรู้สึกที่มีประเด็นดราม่ามากขึ้นกว่าเดิมทุกที แม้ว่าเขาจะห่างไกลนะคะ แต่ใจเขายังคงฝากไว้ที่คุณเสมอ และทุกครั้งมันก็มีแต่ความเศร้าและความเจ็บปวด เวลาที่คิดได้ว่าคุณไม่อยู่กับเขาอีกแล้วนะคะ เพราะงั้น คงไม่ต้องโกรธเขาหรอกมั้ง เพราะว่าจากสภาพหน้าไพ่ มันก็ค่อนข้างบอกได้นะว่าชีวิตเขาค่อนข้างจะมีจุดที่เขาต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็ความนิ่งความเงียบนะคะ มันก็สร้างความเสียใจและความเจ็บปวดให้กับเขาเหมือนกัน แล้วเขาก็ยังคงคิดถึงคุณเสมอนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน ความทรงจำเวลาที่อยู่ด้วยกัน มันยังหมุนวนอยู่ข้างในหัวของเขาตลอดเวลา บางคนนะคะ ก็เรียกว่าลืมกันไม่ลงนะคะ ปลงก็ไม่ได้ จะทำงานก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ให้ใจมันสงบร่มๆไม่คิดถึงคุณ ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวในหัวข้อ Random นี้ก็สามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ